ก็เดินปกตินั่นแหละมีมีเพื่อนมาคอมเมนต์มีอะไรมาปกตินะคะ เพื่อนนะแต่เราไม่เห็นคลิปเราอยู่ใน หน้าเขาเรียกว่าคลังดีกว่าเนาะคลังเรียวไม่เห็นเขากังวลนะ บางทีอย่างอย่างตอนเนี้ยเจอในกรณีที่ว่าอะตอบคอมเมนต์ไม่ได้ นะทำไมแบบจู่ๆเราก็ตอบจะโปรโมทได้หรือเปล่าเนาะอะไรเงี้ยเพื่อนๆบางทีลงเราลงคลิปไปแล้วก็กังวลเนาะ บางวันอะเป็นบางวันนะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เล่าความรู้มั่งแต่มันก็มันก็ยังเกิดแบบยังเกิดความในใจอยากรู้อยากเห็นอยากทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมเพื่อนๆจ๋าคิดมันก็เดินปกตินั่นแหละมีมีเพื่อนมาคอมเมนต์มีอะไรมาปกตินะคะ เพื่อนนะแต่เราไม่เห็นคลิปเราอยู่ในหน้าเขาเรียกว่าคลังดีกว่าเนาะคลังเลียวไม่เห็นค่ะเพื่อนจ๋าเนาะ อ่ะก็เลยอยากออกมาแบบพูดความในใจเนาะให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับฟังว่า เออใครเป็นเหมือนเราบ้างไหมนะตอนนี้ก็คือมีความอยากรู้นะก็เข้าไปนะ เข้าไปก็หาคลิปไม่เจอก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะมาในรูปแบบของเป็นคลิปคลิปเรียวอ่ะอ่าเป็นลักษณะนั้นนะเราก็ตามไปส่งงานเราไปกดคอมเมนต์กด อ่าเขาเรียกว่ากดไลค์กดคอมเมนต์ให้อ่ามันเกิดความในใจไงมันเกิดความในใจเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยมันมันคือเราตั้งคำถามให้กับตัวเองนะเพื่อนใช่ไหมเพื่อนคือตั้งคำอ่ามันเกิดความในใจไงมันเกิดความในใจเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยมันมันคือเราตั้งคำถามให้กับตัวเองนะเพื่อนใช่ไหมเพื่อนคือตั้งคำตอบได้แล้วทำไมถึงตอบไม่ได้กดไปกดไปเราจะ กดไปได้ประมาณสักสอง ตอบคอมเมนต์ไปได้สักสองคอมเมนต์ก็จะกดอีกก็กดไม่ได้ ถ้าลงถ้าลงถ้าเราลงคลิปไปใหม่ๆเวลาเราเข้าไปส่งผลงานของเราอะเราจะไม่ค่อยเจอโฆษณาหรอก มันก็จะออกตอบได้แล้วทำไมถึงตอบไม่ได้กดไปกดไปเราจะกดไปได้ประมาณสักสอง ตอบคอมเมนต์ไปได้สักสองคอมเมนต์ก็จะกดอีกก็กดไม่ได้นะคะทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ว่าจะไปตอบผิดตอบอะไรก็เลยสงสัยนะเพื่อนๆว่าเป็นเพราะอะไรและตอนนี้ก็ลงคลิปไปก็หาคลิปไม่เจออีก ถ้าลงถ้าลงถ้าเราลงคลิปไปใหม่ๆเวลาเราเข้าไปส่งผลงานของเราอะเราจะไม่ค่อยเจอโฆษณาหรอก มันก็จะออกมีเราลงคลิปอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมันมีความสงสัยอะเอ๊ะ เราอ่า คลิปเราจะผ่านกฎเกณฑ์หรือเปล่าเนาะกลับมาหมดแล้วนะคะกลับมาหมดแล้วแต่แต่ว่าคลิปอะไม่มีนะคะยังยังถูกซ่อนอยู่อะไรประมาณเนี่ยก็ต้องดูต้องดูกันอีกต่อไปนะคะเพื่อนเนาะนะก็เข้าไปนะ เข้าไปก็หาคลิปไม่เจอก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรตอบได้แล้วทำไมถึงตอบไม่ได้กดไปกดไปเราจะ กดไปได้ประมาณสักสอง ตอบคอมเมนต์ไม่ได้สักสองคอมเมนต์ก็จะกดอีกก็กดไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะว่าเกิดปัญหาเกิดเกิดปัญหาแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยเราจะต้องแก้ไขไปทางไหนแต่จริงๆแล้วก็คือการที่เราลงการที่เรารู้มั่งแต่มันก็มันก็ยังเกิดแบบยังเกิดความในใจอยากรู้อยากเห็นอยากทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมเพื่อนๆจ๋าคิดก็ไม่ได้อะเพื่อนจ๋าเนาะมันก็มีความกังวลไปหมดเลยไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าใครจะเป็นเหมือนพี่สนิทบ้างไหมเนาะแต่จริงๆแล้วก็ผ่าน stream มาก็เหมือนปรับปรุงเนาะแต่ตอนนี้ก็คือตรงหน้าตรงหน้าคลิปเรียวอ่ะมันที่เราลงคลิปไปอ่ะ แล้วเราไม่เห็นคลิปอ่ะซึ่งเขาก็แจ้งมาให้เราทราบอยู่แล้วนะว่าเกิดเกิดปัญหากับเกี่ยวกับระบบนิดนึงอะไรประมาณนะเพราะว่าณวันนี้นะคะเราเจอปัญหาแบบนี้อ่ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากนะคะสี่นาทีแล้วคุยไปคุยมานะขอบคุณค่ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากๆจ้ะมาในรูปแบบของเป็นคลิปคลิปเรียวอ่ะอ่าเป็นลักษณะนั้นนะเราก็ตามไปส่งงานเราไปกดคอมเมนต์กด อ่าเขาเรียกว่ากดไลค์กดคอมเมนต์ให้รู้อยากเห็นอยากศึกษาต่อไปไงคะเพื่อนเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันกันแล้วกันเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็นั่งคุยกันเพื่อ เพื่อบันทึกความทรงจำเนาะกลับมาหมดแล้วนะคะกลับมาหมดแล้วแต่แต่ว่าคลิปอะไม่มีนะคะยังยังถูกซ่อนอยู่อะไรประมาณเนี่ยก็ต้องดูต้องดูกันอีกต่อไปนะคะเพื่อนเนาะนะคะทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ว่าจะไปตอบผิดตอบอะไรก็เลยสงสัยนะเพื่อนๆว่าเป็นเพราะอะไรและตอนนี้ก็ลงคลิปไปก็หาคลิปไม่เจออีกด้วยใช่ไหมคะว่าเกิดปัญหาเกิดเกิดปัญหาแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยเราจะต้องแก้ไขไปทางไหนแต่จริงๆแล้วก็คือการที่เราลงการที่จะโปรโมทได้หรือเปล่าเนาะอะไรเงี้ยเพื่อนๆบางทีลงเราลงคลิปไปแล้วก็กังวลเนาะ บางวันอ่ะเป็นบางวันนะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เล่าความรู้อยากเห็นอยากศึกษาต่อไปไงคะเพื่อนเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันกันแล้วกันเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็นั่งคุยกันเพื่อ เพื่อบันทึกความทรงจำเนาะเราลงคลิปอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมันมีความสงสัยอะเอ๊ะ เราอ่า คลิปเราจะผ่านกฎเกณฑ์หรือเปล่าเนาะนะก็เข้าไปนะ เข้าไปก็หาคลิปไม่เจอก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรถามให้ตัวเองไหมว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเราต้องมานั่งทบทวนของเราว่าวันนี้เราทำอะไรผิดหรือเปล่าแล้วทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนาะในใจก็แล้วกันบางบางวันเราก็สงสัยว่าเอ๊ะคลิปเราอ่ะจะมีโฆษณาแปะหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนาะ บางครั้งก็บางครั้งเราคุยกับเพื่อนๆก่อนกลับบ้านดีกว่าค่ะเพื่อนๆจ๋าเนาะ เป็นเป็นเหมือนกันมั้งไหมคะเพื่อนๆจ๋าบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเออ บางทีเหมือนปรับปรุงเนาะแต่ตอนนี้ก็คือตรงหน้าตรงหน้าคลิปเรียวอ่ะมันให้อะไรแล้วเราก็แชร์ไปที่ต่างๆใช่ไหม นั่นแหละมันก็เลยเกิดความกังวลก็แบบเป็นกังวลใจอ่ะ เราอยากจะตามเข้าไปดูคลิปเราอีกไหมมันนะก็เข้าไปนะ เข้าไปก็หาคลิปไม่เจอก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะเพื่อนจ๋า นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะเขาบอกว่าอะไรนะ คือเราก็ต้องปรับตัวกับระบบอะแต่จริงๆถามว่าเป็นการดีไหมเราก็รู้สึกว่าเหมือนปรับปรุงเนาะแต่ตอนนี้ก็คือตรงหน้าตรงหน้าคลิปเรียวอะมัน บางครั้งก็เราเราก็เลยเออมันถ้ามองอีกด้านหนึ่งเนาะเพื่อนเนาะ มองอีกด้านหนึ่งมันก็เหมือนกับว่า เราก็จะได้เรียนรู้กับระบบเขาไปด้วยอะไรกังวลนะ บางทีอย่างอย่างตอนเนี้ยเจอในกรณีที่ว่าอะตอบคอมเมนต์ไม่ได้ นะทำไมแบบจู่ๆเราก็ตอบกลับมาหมดแล้วนะคะกลับมาหมดแล้วแต่แต่ว่าคลิปอะไม่มีนะคะยังยังถูกซ่อนอยู่อะไรประมาณเนี่ยก็ต้องดูต้องดูกันอีกต่อไปนะคะเพื่อนเนาะก็ไม่ได้อะเพื่อนจ๋าเนาะมันก็มีความกังวลไปหมดเลยไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าใครจะเป็นเหมือนพี่สนิทบ้างไหมเนาะแต่จริงๆแล้วก็ผ่าน stream มาก็จะโปรโมทได้หรือเปล่าเนาะอะไรเงี้ยเพื่อนๆบางทีลงเราลงคลิปไปแล้วก็กังวลเนาะ บางวันอะเป็นบางวันนะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เล่าความเพื่อนจ๋าเนาะ อ่ะก็เลยอยากออกมาแบบพูดความในใจเนาะให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับฟังว่า เออใครเป็นเหมือนเราบ้างไหมนะตอนนี้ก็คือมีความอยากจะโปรโมทได้หรือเปล่าเนาะอะไรเงี้ยเพื่อนๆบางทีลงเราลงคลิปไปแล้วก็กังวลเนาะ บางวันอะเป็นบางวันนะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เล่าความกังวลนะ บางทีอย่างอย่างตอนเนี้ยเจอในกรณีที่ว่าอะตอบคอมเมนต์ไม่ได้ นะทำไมแบบจู่ๆเราก็ตอบเราลงคลิปอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมันมีความสงสัยอะเอ๊ะ เราอ่า คลิปเราจะผ่านกฎเกณฑ์หรือเปล่าเนาะเอาเดือนที่ห้าแล้วเนาะถามว่ามีประสบการณ์อะไรบ้างไหมก็มีก็ก็พอรู้มั่งแต่มันก็มันก็ยังเกิดแบบยังเกิดความในใจอยากรู้อยากเห็นอยากทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมเพื่อนๆจ๋าคิดนะก็เข้าไปนะ เข้าไปก็หาคลิปไม่เจอก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะเป็นเหมือนกันนะเออพี่สนิทเป็นนะคะคิดบางทีก็แบบก็ก็ดีเหมือนกันเวลาเกิดอย่างนี้เราก็จะได้รู้ว่าเออทั้งๆที่เราไม่ได้ทำความผิดหรือว่าอะไรยังไงนะตอบได้แล้วทำไมถึงตอบไม่ได้กดไปกดไปเราจะ กดไปได้ประมาณสักสอง ตอบคอมเมนต์ไปได้สักสองคอมเมนต์ก็จะกดอีกก็กดไม่ได้ อ่ะคลิปเราก็ เหมือนถูกซ่อนไว้แหละแต่จริงๆก็เดินคลิปแบบบางครั้งก็เราเราก็เลยเออมันถ้ามองอีกด้านหนึ่งเนาะเพื่อนเนาะ มองอีกด้านหนึ่งมันก็เหมือนกับว่า เราก็จะได้เรียนรู้กับระบบเขาไปด้วยอะไร คุยกับเพื่อนๆก่อนกลับบ้านดีกว่าค่ะเพื่อนๆจ๋าเนาะ เป็นเป็นเหมือนกันมั้งไหมคะเพื่อนๆจ๋าบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเออ บางทีเราลงคลิปอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมันมีความสงสัยอะเอ๊ะ เราอ่า คลิปเราจะผ่านกฎเกณฑ์หรือเปล่าเนาะนะคะทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ว่าจะไปตอบผิดตอบอะไรก็เลยสงสัยนะเพื่อนๆว่าเป็นเพราะอะไรและตอนนี้ก็ลงคลิปไปก็หาคลิปไม่เจออีกเอาเดือนที่ห้าแล้วเนาะถามว่ามีประสบการณ์อะไรบ้างไหมก็มีก็ก็พอกังวลนะ บางทีอย่างอย่างตอนเนี้ยเจอในกรณีที่ว่าอะตอบคอมเมนต์ไม่ได้ นะทำไมแบบจู่ๆเราก็ตอบในใจก็แล้วกันบางบางวันเราก็สงสัยว่าเอ๊ะคลิปเราอ่ะจะมีโฆษณาแปะหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนาะ บางครั้งก็บางครั้งเราก็เห็นโฆษณาเราบางครั้งก็ไม่เห็นนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะแต่ส่วนใหญ่อะบางครั้งก็เราเราก็เลยเออมันถ้ามองอีกด้านหนึ่งเนาะเพื่อนเนาะ มองอีกด้านหนึ่งมันก็เหมือนกับว่า เราก็จะได้เรียนรู้กับระบบเขาไปด้วยอะไรนะ อ่ะคลิปเราก็ เหมือนถูกซ่อนไว้แหละแต่จริงๆก็เดินคลิปเราก็เห็นโฆษณาเราบางครั้งก็ไม่เห็นนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะแต่ส่วนใหญ่อะอะไรแล้วเราก็แชร์ไปที่ต่างๆใช่ไหม นั่นแหละมันก็เลยเกิดความกังวลก็แบบเป็นกังวลใจอะ เราอยากจะตามเข้าไปดูคลิปเราอีกไหมมันตอบได้แล้วทำไมถึงตอบไม่ได้กดไปกดไปเราจะ กดไปได้ประมาณสักสอง ตอบคอมเมนต์ไปได้สักสองคอมเมนต์ก็จะกดอีกก็กดไม่ได้เราก็เห็นโฆษณาเรา